บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ล่าสุดวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 4 กลุ่มคนนี้ไม่ได้เงินถูกยกเลิกบัตร ดูเลยเป็นคุณไหม 4 กลุ่มคนนี้ครับวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 นี้คุณจะถูกยกเลิกบัตรและไม่ได้ใช้สิทธิ์ต่อในเดือนกรกฎาคมพูดง่ายๆก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในส่วนของเดือนกรกฎาคมเนี่ยคุณจะไม่ได้ใช้อีกแล้วเพราะว่าคุณไปอยู่ใน 4 กลุ่มนี้นะครับโอเคมาดูกันว่าจะเป็นคุณหรือเปล่าที่โดนยกเลิกบัตรในส่วนของกลุ่มตรงนี้ครับโอเคมาเริ่มกันที่กลุ่มที่ 1 เลยกลุ่มแรกครับที่โดนยกเลิกบัตรคือกลุ่มที่นำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปแลกเงินสดครับกลุ่มนี้เนี่ยรัฐมองว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎผิดเงื่อนไขของโครงการครับรัฐเลยทำการระงับการใช้งานบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของคุณเลยโดยรัฐเนี่ยจะมีการสุ่มตรวจตามร้านค้าครับณวันนี้นะในช่วงเวลานี้เนี่ยก็คือรัฐเขาจะทำการเดินทางนะครับไปที่ร้านค้าต่างๆที่เป็นร้านค้าเข้าร่วมบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับแล้วก็จะมีการสุ่มตรวจซึ่งไม่แน่ว่าอาจจะสุ่มตรวจเป็นร้านค้าบริเวณบ้านของคุณแต่ถ้าเกิดสุ่มตรวจแล้วเนี่ยเขาค้นพบว่าใครที่ไปแลกเงินสดนะครับแล้วก็จะทำการยกเลิกบัตรของคนนั้นก็จะตรวจจากร้านค้าครับตรงนี้เนี่ยจะโดนทั้งสองส่วนครับร้านค้ากับโดนทั้งคนใช้สิทธิ์ร้านค้ากรณีที่ร้านค้าเนี่ยมีคนที่ไปรับแลกเงินสดหลายคนและเจอหลักฐานนะครับอย่างเช่นบัตรประชาชนเนี่ยอาจจะบางคนก็คือมีบัตรประชาชนพกติดไว้กับร้านค้าก็ทำให้เขาเจอครับว่าอยู่ไปเจอตรวจสอบร้านค้าแล้วสาวไปถึงคนที่ใช้สิทธิ์นะครับโดยบัตรประชาชนฝากไว้กับร้านค้าก็จะทำให้โดนยกเลิกบัตรได้ดังนั้นครับกลุ่มที่แลกเงินสดจะโดนยกเลิกบัตรก็คือวันที่1กรกฎาคมไม่ได้ใช้สิทธิ์ต่อเลยครับดังนั้นนี่คือกลุ่มแรกที่โดนยกเลิกบัตรครับดังนั้นถ้าไม่อยากอยู่กลุ่มนี้มีวิธีการแก้ง่ายๆครับคือคุณต้องไม่แลกเงินสดต้องใช้เงินให้ถูกประเภทครับรัฐเขาให้ใช้เงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอย่างไรคุณก็ไปใช้อย่างนั้นนะครับเงินที่เขาให้มาเนี่ยคุณต้องนำไปใช้ตามวัตถุประสงค์ของโครงการไม่สามารถนำไปใช้ดั่งใจคุณได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไปใช้ดั่งใจคุณเนี่ยรัฐก็จะมองว่าสิ่งที่คุณทำเป็นการผิดเงื่อนไขของโครงการและเมื่อรัฐมองว่าคุณผิดเงื่อนไขโครงการครับเขาจะทำการยกเลิกบัตรคุณทันทีที่ตรวจพบนั่นเองครับนี่คือกลุ่มที่1อยากรอดจากการโดนยกเลิกตรงนี้ก็อย่าไปทำการแลกเงินสดเลยนะครับโอเค มาในส่วนของข้อที่2กลุ่มที่2ที่โดน ยกเลิกบัตรครับก็คือกลุ่ม ที่ใช้เงินผิดประเภทใช้เงินผิดชนิดครับ ตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นความไม่ตั้งใจหรือหลายๆคนอาจจะไม่ทราบนะเพราะว่า เงินในส่วนต่างๆเนี่ยคุณไม่สามารถที่จะใช้สลับกลับกันได้ อย่างเงินที่จะเป็นเงินซื้อสินค้า นะผมใช้ซื้อสินค้า ก็คือเงิน300นั่นเอง แล้วก็คือเงินก๊าซหุงต้ม80 บาทต่อ3เดือนแล้วก็เงินเดินทาง ก็คือ750 บาท ซึ่งการใช้เงินเอาถูกประเภทก่อนถูกประเภทคือเงินซื้อสินค้าเนี่ยคุณก็นำไปซื้อสินค้า เงิน80เนี่ยก็นำไปซื้อก๊าซหุงต้ม เงินเดินทาง750ก็นำไปในส่วนของการเดินทาง นี่คือการใช้เงินที่ถูกประเภทนะครับดังนั้นตรงข้ามกับการถูกประเภทคือผิดประเภท ผิดประเภทก็คือบางคนเนี่ยเอาเงิน ค่าเดินทางเนี่ยไปซื้อกาหุงต้มเอาเงินเดินทางไปซื้อสินค้า เอาเงินซื้อสินค้าเนี่ยมาซื้อกาหุงต้มเอาเงินซื้อสินค้ามาเดินทางซึ่งไม่ค่อยเห็นนะครับแต่ว่าก็มีคนทำเอาเงินก๊าซหุงต้มเนี่ยมาเดินทาง รวมกระทั่งเอาเงินก๊าซหุงต้มมาซื้อสินค้าซึ่งอันนี้เนี่ยบางคนเอาไปทำได้นะครับเพราะว่า80 บาทตรงนี้เนี่ยบางร้านค้าที่เขาร่วมเนี่ย เขาเป็นร้านค้าที่ สามารถที่จะ รับเงินในคือขายก๊าซหุงต้มด้วยแล้วก็เป็นร้านค้าด้วย ทีนี้ต่อให้เป็นอย่างนั้นเนี่ยคุณก็ไม่สามารถที่จะใช้ สิทธิ์ แบบปนกันได้ครับ เพราะว่าเงิน80 บาทต่อ3เดือนตรงนี้เนี่ย ไม่ควรนำไปซื้อสินค้านะครับ ดังนั้น คุณก็ต้องใช้ให้มันถูกต้องครับซื้อสินค้าก็ไปซื้อสินค้าเดินทางก็นำไปเดินทางก๊าซหุงต้มก็ไปก๊าซหุงต้ม ไม่ใช้สลับ สับเปลี่ยนกันไปแบบนี้ไม่เอา ครับจะได้ไม่โดนยกเลิกบัตรนะโอเคครับ นี่ก็คือกลุ่มที่2ที่โดนยกเลิกบัตรวันที่1กรกฎาคมครับ ไปต่อเนื่องครับคือกลุ่มที่3ที่โดนยกเลิกบัตรคือกลุ่มที่ซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สุราเบียร์ครับกลุ่มเครื่องดื่มเหล่านี้เนี่ยเป็นกลุ่มสินค้าที่รัฐบอกเอาไว้ว่าเป็นกลุ่มสินค้าที่ห้ามซื้อ เมื่อคุณเผลอไปซื้อเมื่อไหร่ครับรัฐมองว่าคุณเนี่ยคือการ ไปซื้อของที่ห้ามซื้อทันที ดังนั้นคุณต้องระวังตัวเองเพราะว่าบางทีร้านค้าเนี่ยเขาเผลอเอามาขายเพราะว่าบางทีเขาไม่ได้จำหน่ายเฉพาะ ของที่เป็นของที่ใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการอย่างเดียว เขาไปขายอย่างอื่น กับคนทั่วไปด้วย ดังนั้นถ้าเราค้นพบแบบนี้แล้วครับ การที่คุณซื้อสินค้ากลุ่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สุราเบียร์ ตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้โดนยกเลิกบัตรดังนั้นต้องระวังครับอย่าไปซื้อของเหล่านี้ อย่าไปซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สุราเบียร์ไม่เอานะ ถ้าคุณต้องการจะซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สุราเบียร์เนี่ย ผมแนะนำนะครับว่าให้ใช้เงินสดไปซื้อ อย่านำสิทธิ์บัตรสวัสดิการไปซื้อเพราะว่าสิทธิ์บัตรสวัสดิการจะทำให้คุณโดนยกเลิกบัตรได้ ดังนั้นนี่คือสิ่งสำคัญครับก็คือซื้อสินค้ากลุ่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สุราเบียร์ ไม่ควรซื้ออย่างยิ่งนะครับ นี่คือกลุ่มที่ ตรงนี้นะครับก็คือข้อที่3ซื้อสินค้ากลุ่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สุราเบียร์พอห้ามซื้อ นะครับสำคัญมากเลย นี่คือกลุ่มที่3กลุ่มที่4ครับก็คือกลุ่มที่ซื้อสินค้าที่ห้ามซื้ออีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มบุหรี่กับยาสูบ บุหรี่กับยาสูบไม่สามารถนำสิทธิ์บัตรสวัสดิการไปใช้ได้แต่หากว่าคุณต้องการจะสูบบุหรี่กับยาสูบแนะนำเป็นใช้เงินสดไปซื้อไปสูบนะครับเท่านั้นเองครับก็ไม่มีปัญหาละ แก้ได้แบบนี้เองนี่คือ4ข้อนะที่คุณแก้ตามนี้ครับ คุณจะไม่โดนยกเลิกบัตร พูดง่ายๆก็คือใน1กรกฎาคมคุณจะได้ใช้สิทธิ์ต่อครับ แล้วในสิทธิ์ของบัตรสวัสดิการรวมถึงผู้สูงอายุเนี่ยมีเงินเข้าเนี่ยโอ้โห 6,000 กว่าเลยนะครับสูงสุดคุณสามารถที่จะรับได้ก็สามารถไปติดตามคลิปที่ผมอธิบายตรงนั้นไว้ได้หลังวิดีโอนี้รวมถึงสวัสดิการของผู้สูงอายุล่าสุดตอนนี้มีอยู่13สิทธิสวัสดิการครับถ้าคุณยังไม่รู้ว่ามีสวัสดิการไหนที่คุณเข้าร่วมไปแล้วหรือยังไม่เข้าร่วมยังไม่ได้ใช้สิทธิประโยชน์ก็ให้ไปดูหลังวิดีโอนี้เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นนี่คือสิ่งที่ต้องฝากกับทุกท่านเอาไว้สำหรับในคลิปนี้นะคือ4กลุ่มคนครับที่โดนยกเลิกบัตรก็คือ4กลุ่มคนเหล่านี้นะก็คือกลุ่มที่ทบทวนกันซื้อบุหรี่ยาสูบเพราะห้ามซื้อ แอลกอฮอล์สุรา เบียร์นะครับเพราะห้ามซื้อก็โดนยกเลิกบัตร ใช้เงินผิดประเภทใช้เงินผิดชนิดโดนยกเลิกบัตร เอาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปแลกเงินสดโดนยกเลิกบัตร นะครับนะดังนั้นเนี่ยก็อย่าไปพลาดที่จะไปอยู่ใน4กลุ่มคนนี้เลย แล้วก็แนะนำไปให้ไปดูคลิป สิทธิ์ของ สวัสดิการแห่งรัฐนะครับ แล้วก็รวมถึงสิทธิ ของเงินผู้สูงอายุนะครับที่จะได้13สิทธิสวัสดิการดูได้หลังวิดีโอนี้ นะโอเค ครับแล้วก็มีเงินมาก อีกที่เข้าก็ดูหลังวิดีโอนี้เช่นเดียวกันทั้งหมด สำหรับวันนี้ ขอบคุณท่านที่ตามรับชม